สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้กลับมาเจอกับผมแวนเยฟซีเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็อยู่ในช่วงของคำถามแฟนบอล ซึ่งเราจะเปิดโอกาสท่านผู้ชมทางบ้านถามคำถามหรือเรื่องราวอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับฟุตบอล แล้วเราจะหาคำตอบมาให้นั่นเอง ใครที่สนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ถามกันมาได้เลย และในวันนี้ผมจะมาตอบคำถามจากคุณริดวาน ซี เอช ถ้าหากว่าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ถามเข้ามาว่าผู้ตัดสินนั้นได้เงินเดือนเท่าไหร่ ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ผมเองก็เคยสงสัยอยู่เหมือนกัน ซึ่งผมเองก็เคยคิดเล่นๆว่าฟุตบอลแต่ละนัดเนี่ย มันก็มีความสำคัญไม่เท่ากันถูกไหม มีทั้งการแข่งในลีกเอยบอลถ้วยเอยแชมเปี้ยนส์ลีกเอยแถมมันก็ยังแบ่งออกเป็นหลายรอบอีกต่างหาก ทั้งรอบแบ่งกลุ่มรอบน็อกเอาท์นัดชิง ซึ่งขนาดทั้งทีมฟุตบอลเองหรือนักแข่งเอง ก็จะได้เงินรางวัลที่แตกต่างกันไปในแต่ละรอบที่ทีมพาไปถึง แล้วผู้ตัดสินเองล่ะ จะได้เงินเยอะขึ้นตามความสำคัญของแมตช์หรือเปล่า หรือพวกเขาจะได้เงินเท่ากันทุกแมตช์ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันเลยว่า ในการตัดสินฟุตบอลแต่ละนัดที่แตกต่างกันไปเนี่ย หรือในลีกที่แตกต่างกันออกไป ผู้ตัดสินจะได้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่กันบ้าง รวมไปถึงรายได้ของผู้ตัดสินของไทยเราเองอีกด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่การตัดสินในเกมลีกกันก่อน ให้ท่านผู้ชมลองทายเล่นๆกันดูก่อนดีกว่าว่า ผู้ตัดสินของลีกไหนจะได้ค่าตอบแทนเยอะที่สุดจากการตัดสินในหนึ่งเกม ลองคอมเมนต์คำตอบกันไว้ก่อนที่ผมจะเฉลยนะอย่าแอบโกงกันล่ะ และถ้าพร้อมกันแล้ว ผมจะมาเริ่มเฉลยจากลีกที่ได้น้อยที่สุดใน หก อันดับแรกก่อน ซึ่งอันดับที่ หก ก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเอง โดยค่าตอบแทนจากการตัดสิน หนึ่ง เกมในพรีเมียร์ลีกจะอยู่ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ต่อเกม ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาท มาต่อกันที่ลีกต่อไปในอันดับที่ ห้า ซึ่งนั่นก็คือลีกเอิงหรือลีกฝรั่งเศสนั่นเอง ซึ่งผู้ตัดสินจะได้รายได้ต่อเกมอยู่ที่ราวๆ สองพันสี่ร้อย ปอนด์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสน บาท มาต่อกันที่อันดับ สี่ ซึ่งนั่นก็คือซีเรีย หรือลีกอิตาลีนั่นเอง ซึ่งผู้ตัดสินจากซีเรียจะมีรายได้ต่อแมตช์เฉลี่ยอยู่ที่ สามพัน ปอนด์ เป็นเงินไทยก็สูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเลยทีเดียว การตัดสินในซีเรียหนึ่งเกมนั้นจะทำให้ผู้ตัดสินมีรายได้สูงกว่าในพรีเมียร์ลีกถึง สอง เท่าเลยทีเดียว มาต่อกันที่อันดับ สาม ซึ่งเป็นลีกที่ใครหลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึง เพราะมันไม่ใช่ลีกในยุโรป และมันก็ไม่ใช่ลีกอเมริกา แต่มันคือลีกในทวีปเอเชียนั่นเอง ซึ่งมันก็คือ Chinese Super League หรือลีกประเทศจีน ซึ่งในการตัดสินหนึ่งแมตช์ผู้ตัดสินจะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง สาม พันห้าร้อย ปอนด์ต่อแมตช์เลย ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ก็ต้องยอมรับว่าเป็นลีกที่โคตรรวยจริงๆ มาต่อกันที่อันดับสอง ที่นำอันดับสามอยู่เพียงแค่เล็กน้อย ซึ่งนั่นก็คือลีกเยอรมัน หรือบุนเดสลีกาที่จ่ายค่าเหนื่อยให้ผู้ตัดสินราวๆ สามพันหกร้อยห้าสิบ ปอนด์ต่อหนึ่งนัด ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ก็ได้เยอะกว่าลีกจีนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งนัดนั่นเอง และมาอยู่กันที่อันดับหนึ่ง ซึ่งมันก็คือลาลีก้าหรือลีกสเปนนั่นเอง โดยที่ผู้ตัดสินจะได้ค่าตอบแทนจากการตัดสินมากถึง ห้าพันแปดร้อย ปอนด์ต่อเกม หรือเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว สูงกว่าการตัดสินเกมในพรีเมียร์ลีกเกือบสี่เท่าเลย เป็นจำนวนเงินที่มหาศาลจริงๆ มาดูกันที่การแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้าง ในการตัดสินรอบแบ่งกลุ่ม ผู้ตัดสินจะมีรายได้ต่อเกมอยู่ที่ แปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท และในส่วนของรอบน็อกเอาท์และนัดชิง จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินไทยก็ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง ดูจากตัวเลขแล้วหลายๆคนอาจจะกำลังเริ่มคิดว่าเอ๊ะ อยากจะเป็นผู้ตัดสินกันอยู่หรือเปล่า งั้นเรามาลองดูในลีกไทยกันดูบ้าง ว่าผู้ตัดสินไทยจะมีรายได้ต่อเกมประมาณเท่าไหร่ ในปัจจุบันเริ่มจากลีกต่ำสุดในไทยอย่างลีกสาม ผู้ตัดสินจะมีรายได้ต่อเกมอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และผู้ตัดสินในไทยลีกสอง จะมีรายได้ต่อนัดอยู่ที่ราวๆ ห้าพัน บาทต่อเกม และในลีกสูงสุดจะมีรายได้อยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่น บาทต่อเกมนั่นเอง แถมในช่วงวิกฤตโควิดนี้ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยยังขอลดค่าแรงของผู้ตัดสินลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสาหัสพอสมควร ผมก็หวังว่าเราจะผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้ในเร็ววันนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถามแฟนบอลในวันนี้ ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ